โปรดอโหสิกรรมให้กับผู้ขาในเด้อสาธุสาธุ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับได้ยินไหมครับ เยอะ หล่นมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาละครับ พอมาเป็นเลขเก้าเกิดลมพัดมาแบบแห้งครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณครับเพิ่นให้แล้วครับเป็นเลขเก้า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็สิได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาขอโชคขอลาภครับ จาก ผีตายโหงครับ ที่ป่าช้า หลังวัดเนาะครับเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับพอมาฮอดครับ ก็เกิดลมพัดวีวีเลยครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกเสียวสันหลังเนาะครับเนาะ ซึ่งบริเวณป่าช้าแห่งนี้ครับ ก็ได้มีชาวบ้านนะครับ พากันบอกว่า วิญญาณผีตายโหง เฮี้ยนจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมก็ได้เคยพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ มาขอ หลายงวดครับโมสิเป็นสามตัวหรือสองตัวครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ป๊าดครับ หรือว่าผมบ่ทันได้บอกเจ้าป่าเจ้าเขานะครับเนาะ เจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักรักษาอยู่บริเวณป่าช้าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อสาธุถ้าหากว่าวิญญาณทั้งหลายที่ป่าช้าแห่งนี้ ได้รับหูรับทราบและบริผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่เลยกับบ่ได้มารบกวนแต่อย่างใดก็ขอให้วิญญาณทั้งหลายที่ป่าช้าแห่งนี้จงเปิดโชคเปิดลาภถ้าหากว่าผู้ขาเฮ็ดอีหยังบ่ดีก็จงขออโหสิกรรมให้กับผู้ข้าด้วยเถิดอุ้ยสิกาเข้าไปวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ จังได้กระเด็นมานะครับเนาะอุ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับเยอะ เกิดอะไรขึ้นครับอุ้ย อะไรครับนี่ลมมาจากไหนครับ ทำไมเกิดปรากฏการณ์ลมพัดอยู่ตรงที่บริเวณป่าช้าตรงนี้ตรงเดียวครับ ตรงอื่นไม่มีลมครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเนาะ เดินเข้ามาแล้วกันครับอุ้ยเอาละครับจะเอียงเป็ดเอียงเนาะครับเนาะ อุ้ย ตามเข้ามาแล้วครับเนาะเสียงดังก๊อกแก๊กๆครับ รู้สึกว่า เกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชมครับ ลมอะไรจะแรงเช่นนี้ครับ เห็นครับซึ่งต้นมะพร้าวต้นนะครับเนาะ เวลาผมเขามายังได้กระสิบล้นลงเกือบถือหัวสุเทือครับ เห็นไหมครับลมพัดวีๆนะครับเนาะ ซึ่งมีหลุมฝังศพ ตรงนั้นครับเป็น อ่ารู้สึกว่าเป็นผีตายโหงของคนจีนนะครับเนาะที่เป็นเสียชีวิตครับเอาละครับพอถึงผีตายโหงก็ลมพัดนี่นะครับตามมาครับตามมาตามมา สาธุเด้อสาธุ เจ้าที่เจ้าทาง ที่บริเวณป่าช้าแห่งนี้ผู้ขาบริมาลบหลู่เด้อ มาเพื่อสิขอโชคขอลาภหาแนวทางไปฝากไปตอน เอฟ ซี ท่านผู้ชมจังใดจังใดกะอย่าหลอกอย่าหลอนกันเด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับเว้ามาปั๊บกันลมพัดวีวีแล้วครับแสดงว่าวิญญาณของผีตายโหงเพิ่นรับรู้แล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่าอย่างนอกขาวๆนี่ครับ เห็นไหมครับขาวๆนะครับเนาะ เป็นอะไรครับอุ้ย อุ้ย อะไรล่วงลงมาครับ ได้ยินเสียงกุลุกกุลุกกล่องขาวๆครับตัวอะไรครับ เกาะอยู่ตรงนั้นครับ หรือว่าวิญญาณผีตายโหงครับเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นบริเวณป่าช้าจริงๆนะครับเนาะ โอ้ครับท่านผู้ชมครับ นี่เห็นไหมครับเป็นพวงดีด ที่ว่าเขา นำศพขึ้นไปเผานะครับ ก็ได้นำพวงดีด เอามาถิ่มไว้หมดเลยนะครับเนาะตรงบริเวณป่าช้าแห่งนี้ครับ ครับเห็นไหมครับ สาธุเด้อสาธุมุนีผู้ขา ไม่ได้มาลบหลู่เด้อถ้าหากว่าวิญญาณผีตายโหงทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณตรงนี้ จังไหนก็ขอจงโปรดอโหสิกรรมให้กับผู้ขาเด้อโปรดโชคเปิดลาภด้วยเถิดสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับกล่องขยับครับกล่องขยับ อียะ หรือว่าเป็นกล่องที่เขา ใส่ศพมาทิ้งไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ อียะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมดูในกล่องนะครับเนาะ ว่ามีอะไรครับอุ้ย สาธุสาธุ ยะ บ่มีครับท่านผู้ชมครับไม่มีครับ เห็นครับสังเกตครับเนาะ กิ่งมะพร้าวตัวนะครับขยับไปขยับมาครับ แสดงว่าวิญญาณตัวนี้เพิ่นรับรู้อีหลีครับท่านผู้ชมครับ เขามายังไงก็ขนหัวลุกยามนั้นนะครับท่านผู้ชมครับอึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย สิพาท่านผู้ชมเขาเนาะไปบอกกล่าว อึ๊บว้าย มาหกกระแทกอุ้ยอุ้ย หกกับหกนะครับอุ้ย ทั้งหกทั้งยุงทั้งบักหยาบักเหนือนะครับท่านผู้ชมครับ อึ๊บอ่า ตรงไหนที่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาบอกกล่าวนะครับเนาะ อุ้ยผีเสื้อตัวเบ้อเร่อเลยครับหรือว่าเป็นวิญญาณของผีตายโหงครับคุณบินตะพูละมาเนี่ย มาขอเลขขอโชคยังไงก็เจอแต่เหตุการณ์แปลกประหลาดนะครับท่านผู้ชมครับ ฮะ อุ้ย อึ๊บ อึ๊บ เอาละครับ นี่นะครับเนาะ เป็นศพผีตายโหงครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ผีเสือ มายังไงอีก นี่นะครับเนาะสาธุเด้อสาธุวันนี้ผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่เด้อถ้าหากว่าผู้ขากระทำการใดๆที่ไม่เหมาะสมก็ขอให้วิญญาณผีตายโหง จง โปรดอโหสิกรรมให้กับผู้ขาเด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับได้ยินไหมครับเสียงดังครับเมื่อกี้นี่ ไอ้ยะ เอาละครับผีหลอกกลางเป็นนะครับถอยถอยถอยอุ้ย ขออโหสิกรรมให้ผู้ขาเด้อบ่ได้มาลบหลู่เด้อมื้อนี้สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับบอกกล่าวเพิ่นครับเนาะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ยุงกระไรผู้ยุงครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับตรงบริเวณตรงนั้นเป็นเมรุนะครับเนาะเป็นเมรุที่ผมอยู่นี่เป็นหลังป่าช้าครับ ป่าช้าเอาละครับบอกถึงป่าช้าครับก็ล่มเลยพัดมาวีวีนะครับท่านผู้ชมครับไอ้ยะ วิญญาณเหี้ยนดีครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ตามมาครับตามมา อึ๊บ ผลนะครับเนาะเป็นโอบ ที่บรรจุ ศพของผีตายโหงครับซึ่ง ญาติ ผีตายโหงกะยังบ่ทันนำไปเผานะครับเนาะ ต้องโอบปูนไว้ก่อนเพราะว่าเป็นผีตายโหงถ้าเกิดว่านำมาเผาวิญญาณเพิ่นสิเฮี้ยนครับเพิ่นสิบ่ไปผุดไปเกิด เพราะฉะนั้นวิญญาณของผีตายโหงก็ยังอยู่ที่โอบปูนแห่งนั้นนะครับเนาะ สิพาท่านผู้ชมครับไปขอโชคขอลาภกับเพิ่นสาธุเด้อสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่บริเวณแห่งนี้ ผู้ข้าไม่ได้มีเจตนามาลบหลู่แต่อย่างใดมาเพื่อที่จะขอโชคขอลาภก็ขอให้ เจ้าที่เจ้าทางที่ป่าช้าแห่งนี้ จงเปิดโชคเปิดลาภด้วยเถิดสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับแต่อีหยังเป็นอีหยังละครับอะไรป๊าดคือมาลมแห้งครับมื้อนี้อุ้ยจ้ะ ปาฏิหาริย์นะครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้ครับว่าอุ้ยคุณครับ ทางมะพร้าวแฝงไปแฝงมาครับท่านผู้ชมครับ เอาละ เป็นอย่างเป็นกันนะครับท่านผู้ชมครับเฮียมาอีกแล้วครับเฮีย อุ้ย อ่ะตามมาครับตามมา ตามมา เขาท่านนี้คือสิเขาเลยนะครับ ไปยากเนาะตรงนี้มีแต่ป่า อาจจะมีงูแล้วครับท่านผู้ชมครับ อู้เสียงลมพัดมากครับเอาเดินมาที่เดิมครับเดินมาที่เดิมอุ้ย อุ้ยขันกับคัดครับ ลมขนาดนี้ยังไม่ยุ่งอยู่เนาะ อุ้ย มาที่เดิมครับ เจอผีเสื้ออีกแล้วครับ อุ้ย อึ๊บอุ้ย อุ้ย ว้า อุ้ย อึ๊บ ว้า เออ ว้า ลมแห้งครับ ปกติป่าช้าที่บริเวณหลังวัดแห่งนี้นะครับเนาะกับบ่มีไผกล้าเข้ามาแล้วครับ เพราะว่าวิญญาณทั้งหลายก็มีแต่วิญญาณของผีตายโหงนะครับเนาะซึ่งชาวบ้านก็เชื่อกันเหลือเกินครับว่าเฮี้ยนจริงๆครับ ไผเข้ามาเนี่ยก็ กลับออกไปนี่รับรองเป็นไข้หัวโกนนะครับเนาะ คนที่ที่จะเข้ามาป่าช้าผีตายโหงแห่งนี้ก็ต้องมีของดีนะครับต้องมีคาถามีวิชามีอาคมนะครับเนาะค่อยสิกล้าเข้ามาครับเห็นไหมครับ ขนาดผม มีคาถาป้องกันโตต่างๆกันยังเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ให้หูเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับอียะ เอาอีกแล้วครับอียะมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยถอยถอยครับถอย เอาพักแห้งครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ถึงบริเวณตรงต้นไม้ใหญ่นะครับเนาะซึ่งต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ที่ถูกไฟไหม้ครับเหลืออ่าครึ่งต้นนะครับเนาะแต่ว่าใบไม้ยังไม่ตายครับซึ่งผมมีความเชื่อเหลือเกินครับว่าต้องมีรุกขเทวดาหรือว่าผีสางนางไม้เพิ่นสิงสถิตอยู่นี่ครับอ่ะมาบอกกล่าวเพิ่นกันนะครับเนาะมาบอกกล่าวด้วยกัน สาธุเด้อสาธุเอาละครับ ที่โคนต้นไม้แต่มีเอียงตัวเอียงนะครับเนาะ ปลักหักพังครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นโคนต้นไม้นะครับศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับอะไรครับนั่น สาธุเด้อสาธุถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่หมู่นี้ผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่เด้อมาบอกมากล่าวเอาละครับท่านผู้ชมครับพัดวีวีไม่อีกแล้วบัดเอ้ยยะเอ้ยห่วย อะไรครับนี่ สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณ ต้นไม้แห่งนี้รุกขเทวดาผีสางนางไม้ผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่เด้อวันนี้ผู้ขามาขอโชคกับผีแต่หงก็ขอจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้กับผู้ขาด้วยสาธุสาธุ อุ้ย มาแล้วครับถอยถอยครับเนาะบอกครับแล้วก็ถอยแล้วครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อ๋อ ครับท่านผู้ชมครับผมสังเกตต้นไม้ต้นนี้นะครับเนาะ คล้ายๆว่าเพิ่น สิมีเลข ให้เห็นหม่องต้นไม้ครับ แม่นบ่เนาะครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปส่องนะครับเนาะเพื่อเพิ่นให้เลข ตรงที่ว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับอ่ะตามมาครับตามมา อะไรล่วงครับไอ้ยะ ยางเข่าโมท่านถึงอยู่ครับเพิ่นก็แสดงปาฏิหาริย์ในหูแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ อุ้ย ตามมาครับตามมาอุ๊บ อ่า อึ๊บต้องระวังเนาะครับเนาะเพราะว่ามันอาจสิมีงูแล้วครับ อาจจะเป็น งูเห่างูจงอางหรืองูอะไรก็ไม่รู้ครับอ่าหมอนี่มีจอมปลวก หรือว่าเป็นจอมปลวกเจ้าที่เจ้าทางสาธุเด้อเป็นจอมปลวกเอียงกระสร้างหมอนี่ผู้ขาไปเลยมาลบหลู่เด้อเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางสาธุสาธุ อ่าครับเห็นครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย เอาละครับ สั่นไปสั่นมาครับท่านใบพอกใบโพแล้วครับตอนนี้ครับพัดวีวีมากนะครับ ไอ้ยา เห็นไหมครับตรงนั้นเป็นเมนเผาศพเนาะเป็นเมนเผาศพ ซึ่งผมมีความเชื่อว่าตรงมีวิญญาณหลายวิญญาณนะครับสิงสถิตอยู่ณตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้ก็เป็น ป่าช้าหลังเมนครับเอาละครับพัดมาอีกนะครับว่อยว่อยมาอีกนะครับสาธุสาธุวิญญาณทั้งหลายมันนี่ผู้ขาสิมาขอโชคขอลาภถ้าหากว่าสิให้โชคลาภก็ขอจงปรากฏ ให้เห็นตรงต้นไม้นี่นะเด้อ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปส่องนะครับเนาะไปส่องด้วยกันครับ อึ๊บอุ้ยเข้าไปได้บ่เนาะครับอื้อจ้ะ สิเข้าไปได้บ่ได้นะครับเนาะเอา ลองเข้ามาครับอึ๊บ อึ๊บเอา อ่า นี่แหละครับตรงนี้แหละมีเลขปรากฏบ่เนาะอุ้ยจ้ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวัสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมันตังชัยเปเตมะอุปลังวิทุตุเกจาปุเพวัสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมันตังชัยเปเตมะอุปลังทุเกจาสาธุเด้อสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถ้าหากว่าสิ่งให้โชคได้ลาภผู้ขางวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้ ตัวเลขโผล่ ตรงบริเวณ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดสาธุสาธุเอาละ ให้เห็นเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับมาส่องด้วยกันเนาะว่าจะเจอตัวเลขหรือไม่ครับท่านผู้ชมครับส่องด้วยกันครับสาธุสาธุปรากฏให้ชัดเจนเด้อ ท่านผู้ชมครับไม่เห็นนะครับเนาะ ส่องดูครับเผื่อเจอครับ เจอไหมครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นเลขสองหรือเปล่าครับ ยังไม่ชัดเจนครับเนาะ สองหกใช่ไหม ยังไม่ชัดเจนครับดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ส่องมาเรื่อยๆครับ ดูเรื่อยๆครับ หรือว่าเพิ่นบ่ให้หมองนี้บ่ สิให้หมองใดน้อยเนาะขอให้ชัดเจนเด้อ รู้สึกว่าเป็นหนึ่งกับแปดกับสองแต่ก็ถือว่ายังไม่ชัดเจนนะครับ ขอตัวชัดๆเจนๆก็ดีนะเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสาธุสาธุ ยังไม่ชัดเจนนะครับเนาะยังไม่ชัดเจน ส่องไปเรื่อยๆครับส่องไปเรื่อยๆเจอไหมเจอไหม จะให้ไหมจะให้ไหม อะไรครับ ใช่ไหมนี่ ส่องมาเรื่อยๆครับส่องมาเรื่อยๆ ยังไม่เจอครับเนาะยังไม่เจอ สาธุสาธุให้เห็นเด้อให้ชัดๆเด้อ จะเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่เจอนะครับเนาะ ของดีจงใจเย็นๆครับท่านผู้ชมครับ ขอในเด้อจักสองตัวก็ยังดี ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเจอแล้วครับตรงนี้น่าจะเป็นเลขหกนะครับเนาะ หก เจ็ด ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็นหกเจ็ดสาธุเด้อถ้าหากว่าวิญญาณทั้งหลายสิให้โชคลาภ ตัวนี้ก็ขอจงแสดงปาฏิหาริย์สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ลมพัดไปไหวครับแสดงว่าเพิ่นให้ตัวนี้นะครับเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับเอา เพิ่นให้แล้วครับตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ครับเห็นไหมครับตรงนิ้วมือผมครับตรงนี้เป็นหกนะครับเนาะ เป็นหกแล้วตัวนี้ก็เป็นเจ็ดครับ อ่ะเพิ่นให้สองตัวครับหกเจ็ดหกเจ็ดชัดเจนนะครับเนาะชัดเจนสาธุสาธุ อ่าครับท่านผู้ชมครับ อ่ะถอยออกมาแล้วครับมา ถอยออกมาถอยออกมาอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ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 อ่า ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเนาะผมก็ได้เห็นเลขนะครับ ที่ปรากฏตรงบริเวณต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับเนาะซึ่งชาวบ้าน ก็ มีความเชื่อกันว่าต้นไม้ตรงนี้เคยให้โชคให้ลาภครับไม่ว่าจะเป็นสามตัวและสองตัวซึ่งงวดที่ผ่านมาชาวบ้านก็ถูกสามตัวนะครับนอกจากคือแปดหกหาครับแต่วันนี้ผมอ่ะมาส่องดูครับเห็นเป็นเลขสองตัวก็คือหกเจ็ดนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่สำคัญนะครับผมสิไปขอคุณนะครับกับผีตายโหงครับเนาะซึ่งอยู่ในตรงโอปูนตรงนั้นนะครับอ่ะตามมาครับตามมา อึ๊บ ตรงที่บริเวณผีตายโหง ที่สิงสถิตอยู่ครับเนาะโดยเฉพาะตรงนะครับเป็นโอปูนนะครับ ตรงนี้ก็ใช่ครับเป็นโอปูนสาธุเด้อสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ผีตายโหง มันนี่ผู้ขาพอได้มาลบหลู่เด้อเอาละครับท่านผู้ชมครับเว่าปั๊บเกิดลมพัดวีฟีนะครับเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ให้หูนะครับเนาะสาธุสาธุบ่ได้มาลบหลู่เด้อมาเพื่อที่ขอโชคขอลาภจังไดจังไดก็ขอจงโปรดเมตตาเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้เด้อมื้อนี้สาธุสาธุถ้าหากว่าผู้ขาถืองวดนี้บ่ว่าสิเป็นสามตัวสองตัวผู้ขาสิทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เด้อถ้าหากว่าวิญญาณยังอยู่ณที่แห่งนี้สาธุสาธุเห็นไหมครับ แสดงว่าเขาเอาพวงหรีดนะครับเนาะ มาทิ้งไว้ตรงป่าช้าครับหลังจากได้ทำการฌาปนกิจศพนะครับเนาะ เห็นไหมครับ เป็นพวงหรีด ครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นโคน ต้นโพนะครับเนาะเป็นโคนต้นโพ ซึ่งผมมีความเชื่อเหลือเกินครับว่าตรงบริเวณต้นโพแห่งนี้ครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ครับสาธุอุ้ยต้นมะพร้าวอย่าหลวงเด้อตอนนี้เด้อ คือยังเอ็นไปเอ็นมาละบัดนี้เห็นบ่ครับ เห็นบ่ อย่าหลวงเด้ออย่าเผาหลวงเด้อสาธุสาธุ อ่าครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ เป็นโอบปูนที่ โอบศพสำหรับผีตายโหงครับ ซึ่งตอนนี้ ก็ได้มี จาก ของ ผีตายโหงนะครับเนาะเพิ่นก็ได้นำศพ ขึ้นมาทำบุญครับ แต่ว่า วิญญาณของศพ ถึงจะทำบุญก็ยังไม่ไปผุดไปเกิดครับเพิ่นก็ยังสิงสถิตอยู่หมู่นี้แหละครับ เพราะว่าผมก็เคยมาขอโชคขอลาภกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้ทั้งสามตัวและก็สองตัว อ่ะ มื้อนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับอย่ากระพริบตาครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดพิธี ขอโชคขอลาภกับวิญญาณผีตายโหงครับ รอสักครู่นะครับเนาะ เนี่ยตัวครับมะพร้าวหล่นอีกนะครับท่านผู้ชมครับมะพร้าวหล่นอีกแล้วครับ แสดงว่าวิญญาณของผีตายโหงเพิ่นรับรู้แล้วครับ สาธุสาธุ เจอผีเสื้อตัวเบ้อเร่อเลยครับเมื่อกี้นะครับบินผ่านหน้ากล้องผมครับ แสดงว่าเป็นวิญญาณของเพิ่นครับเนาะผมกับสิขออัญเชิญครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่บริเวณ ป่าช้าแห่งนี้ครับ จงออกมาเพื่อเป็นสักขีพยาน นะครับเนาะ แต่ก็จงมาร่วมพลังกันครับเพื่อที่จะ ให้ผีตายโหงเพิ่นยิบโชคยิบลาภให้ บ่ว่าสิเป็นสามตัวแต่ก็สองตัว เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากผมได้บอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ผมก็สิได้เฮ็ดพิธีครับขอโชคขอลาภห้ามกระพริบตาครับท่านผู้ชมครับห้ามกระพริบตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนวาเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวิโถตะเกจัปปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนวาเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวิโถตะเกจัปปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนวาเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวิโถตะเกจั สาธุสาธุถ้าหากว่าวิญญาณของผีตายโหงที่สิงสถิตอยู่ณแห่งนี้ ถ้าหากว่าได้รับผู้รับทราบแล้วก็ขอจงให้ออกมาให้ออกมายิบโชคยิบลาภงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ใส่มือผู้ขาสาธุสาธุผู้ขาขอบนบานศาลกล่าวไว้ว่าถ้าหากว่างวดนี้ผีตายโหงที่อยู่ป่าช้าบริเวณแห่งนี้ ขันแม่นเข่าโบสิเป็นสามตัวเดียวกับสองตัวผู้ขาสัญญาว่าสิทำบุญอุทิศส่วนกุศลสินำอาหารข้าวหวานมาถวายให้กับวิญญาณผีตายโหงถ้าหากว่าวิญญาณผีตายโหงรับรู้แล้วจง เปิดโชคเปิดลาภหยิบโชคหยิบลาภให้ด้วยเถิดสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับลมพัดวีวีมากนะครับแสดงว่าวิญญาณผีตายโหงเพิ่นรับทราบครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับเนาะ เอาละครับบาทเปิดนะครับบาทเปิดนะครับบาทเปิดแล้ว เอาเด้อบาทนี้มาหยิบโชคหยิบลาภให้เด้อบาทนี้สาธุสาธุ เอาละครับเสียงดังกักกักครับแสดงว่าวิญญาณเพิ่นออกมาแล้วครับเพิ่นออกมาแล้วครับปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังวิโทเกจปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังวิโทเกจปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมตังเชเตเปมังอุปลังวิโทเกจสาธุสาธุ เอาละครับ หรือว่าวิญญาณเพิ่นรับหูครับเนาะบักพร้าวหล่น เห็นไหมครับต้นมะพร้าวครับ ป๊าดต้นมะพร้าวครับคืออยู่สูงเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับผม หล่นมาได้ยังไงครับเกือบถือหัวผมครับเนาะ หล่น ลงตรงบริเวณที่ หม่องผีตายโหงเพิ่นอยู่ครับเนาะ แสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เยอะ หล่นมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับแสดงว่าวิญญาณเพิ่นออกมาแล้วครับต้องฝ่าขอครับสาธุเด้อสาธุขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาเป็นเลขสองตัวกันเด้อสาธุสาธุหมดประจำทีเรื่องเด้อถ้าหากว่าวิญญาณผีตายโหงสิให้ตัวใดก็จงยิบโชคยิบลาภลูกปิงปองจากบาทใส่มือผู้ขาเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับตัวแรกครับวิญญาณผีตายโหงครับ เห็นไหมครับรองเท้าเพิ่นเนาะเพิ่นให้นะครับตัวแรกครับ สังเกตครับเนาะเป็นเลขเก้าครับเป็นเลขเก้าใช่ไหมใช่ไหมเอาแล้วครับ พอว่าเป็นเลขเก้าเกิดลมพัดมาแบบแห้งครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณครับเพิ่นให้นะครับเป็นเลขเก้าตัวแรกครับเป็นเลขเก้าสาธุสาธุ ชัดเจนนะครับเนาะชัดเจน ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายเด้อบาทนี่สิให้ตัวใดก็จงยิบโชคยิบลาภใส่มือผู้ขาว่าจะเป็นเก้าอะไรครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันมาลุ้นกันสาธุสาธุ ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายตัวใดก็ยิบเด้อบานยิบใส่มือลูกมือหลานเด้อ ถ้าหากว่าจะให้ผู้ขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ เอามาแล้วครับตัวสุดท้ายครับเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขสองครับ เป็นเลขสองเก้าสองครับเก้าสอง สาธุสาธุครับ เก้าสองนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับเก้าสอง หรือว่าหกสองก็ได้นะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับต่อไปผมจะทำการขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวนะครับเนาะมาลุ้นกันครับว่าผีตายโหงสิหายไปครับเอาละครับผมเอาบอกถึงเลขสามตัวปรากฏครับลมพัดมาวีวีนะครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาละผีตายโหงมัน อย่าลืมเด้อเลขสัญจรงวดนี้ ขอให้วิญญาณผีตายโหงจงไปดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่ ที่อยู่กองสลากเด้อ บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือผู้ชายสิเป็นกระทอกระเทยกระสางหัวสิหลอกหัวสิล้านโตตามดำเตี้ยโตสูงลงทุ่งบ่ลงทุ่งกระสาง จง หมุนโชคหมุนลาภให้มันตกอยู่ในบาทสามตัวและก็ให้ผีตายโหงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือผู้ขาสามตัวตัวแรกครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกนะครับเนาะ มาลุ้นกันครับว่าผีตายโหงครับเพิ่นให้ยังครับตัวแรกครับ เป็นเลขอะไรครับ ตัวแรกเป็นเลขเก้านะครับเนาะเป็นเลขเก้า สาธุสาธุ ต่อไปเป็นตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับเป็นตัวที่สอง สาธุเด้อตัวที่สองจะให้ตัวได้แต่ยิบให้มันตรงๆเด้อสาธุสาธุ เอาละครับตัวที่สองมาครับ อะไรครับเป็นผีเสื้อมาครับหรือว่าเป็นวิญญาณเพิ่นครับเห็นบ่ เป็นวิญญาณเพิ่นแน่นอนครับเพิ่นมาให้โชคแน่นอนครับเอาไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับตัวที่สองเป็นเลขเจ็ดนะครับเนาะเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสาธุสาธุ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วบ้าง ฝ่าฝ่าเด้อ ให้ไปได้กับฝ่าฝ่า อย่าให้ซับหน้าซับหลัง อย่าให้แปดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหกเป็นเก้าเป็นหกสิให้ตัวได้ให้มันตรงๆเด้อสาธุสาธุครับตัวสุดท้ายมาแล้วครับตัวสุดท้ายครับเป็นเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งครับเนาะเก้าเจ็ดหนึ่งสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับเนาะสรุปนะครับสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับวิญญาณของผีตายโหงครับเนาะเพิ่นให้ครับ เอาเป็นเลขสามตัวก่อนครับเลขสามตัวจากบาทครับเนาะ จากบาทวิญญาณครับที่เพิ่นให้ครับก็คือเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะเก้าเจ็ดหนึ่ง สำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับ เพิ่นให้ครับก็คือเก้าสองครับเก้าสองส่วน เลขที่ปรากฏตรงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะซึ่งผมมีความเชื่อว่ามีลูกขเทวดาสิงสถิตอยู่ครับ เพิ่น โชว์ตัวเลขให้เห็นในต้นไม้ครับก็คือครับ อ่าหกเจ็ดนะครับเนาะหกเจ็ดสรุปครับเลขสามตัวก็คือ อ่าเก้าเจ็ดหนึ่ง เลขสองตัวก็คือ เก้าสองและหกเจ็ดครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะท้ายสุดสุดท้ายนะครับผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่บริเวณป่าช้าแห่งนี้นะครับเนาะโดยเฉพาะวิญญาณของผีตายโหงครับจงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับจงมีโชคมีลาภและก็ให้สมหวังสมปรารถนาครับนี่ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับสวัสดีครับ